สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติมา ใยดี รหัส 012 เรียนอยู่แผนกการจัดการสำนักงานนะคะ ชื่อเล่นฝ้าย วันนี้ฝ้ายจะมากล่าวอำลาเพื่อนไปศึกษาต่อที่อื่นค่ะ ขออำลาเพื่อนร่วมชั้นเรียนทุกคน ดิฉันอยากจะแจ้งกับเพื่อนทุกคนว่าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ จะเป็นวันสุดท้ายของการศึกษาต่อในรั้ววิทยาลัยแห่งนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน ช่วยเหลือและทำให้ดิฉันมีช่วงเวลาที่ดี แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ดิฉันจะต้องไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ดิฉันจะคิดถึงเวลาช่วงพิเศษนี้ที่เราเคยมีร่วมกันมา ดิฉันหวังว่าเรายังคงติดต่อกันอยู่เสมอ ทุกคนสามารถติดต่อดิฉันได้ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังความปรารถนานะคะ